โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน
ใช่
Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่
เท่าไหร่วันที่8ครับผมนะ
8 เออ8 8 8เฮ้ยจำได้จำได้จำได้
จำได้ดีขึ้นใจ ใช่
<laughs> โอเค คือ part ที่แล้วอ่ะตอนนี้นะน้องๆคือเราได้ทำการสร้างไอ้นี่เสร็จแล้วเว้ย มันคือ
หืม
อะไรปะรีสอร์ท
ไอหมู่บ้านบีซีใช่ใช่
ใช่มันคือรีสอร์ทหมู่บ้าน NPC นะครับซึ่ง
ใช่ครับผม
ทุกคนว่าแค่นี้พอปะ
อะไร
พี่ว่ามันเล็กไปปะ
อะไรเล็กเหรอ
หมู่บ้าน NPC
เฮ้ย หมู่บ้านบีซีเราเล็กเหรอเนี่ย ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เล็กใช่ปะอันนี้คือใหญ่แล้วใช่ไหม
อันนี้คือมันน่าจะถ้าตอนนี้เรามีกี่ห้อง
ตอนนี้เรามี1 2 3 4 4 4 4 4 4
ก็ตีไปห้องละประมาณ3ตัว
ห้อง
ตีไปได้ปะ
ไม่ตีได้ไหมพี่เอาเป็นต่อยแทน
เฮ้ย
<laughs> โอเคมา
เกินไป
คือตอนนี้เราได้ห้องมาแล้วเว้ยแต่ว่าเราขาดขนแกะในการทำหมู่บ้าน ABC ครับ
ใช่
ก็คือเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีที่นอนนั่นแหละง่ายๆครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เวฟก็จะออกไปล่าขนแกะกันครับผมใช่ถามว่าเราจะทำเป็นฟาร์มไหม ก็ยังไม่ทำ
ขนแกะเรามีอยู่อ่ะไอไม่ใช่มีอยู่ดิมันมีที่อยู่อะมันมีจะมีตรงเนี้ยหมู่บ้านเบซีอ่ะมันจะมี เอ้า
ฟาร์มแกะ
ใช่
เออได้มันเป็นจุดที่แกะเกิดเยอะเอางั้นเถอะ มา
งงต้นไม้ต้นนี้เวฟ
อุ้ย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 
เวฟ เวฟ
โอ้
เมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้พี่โดนอะไรก็ไม่รู้อะ
โหเจ็บเลยเมื่อกี้ผมตัวนี้ไว้พี่
ฮะ
ปลาปักเป้า
อ๋อพี่เดินมาปุ๊บต้นไม้โตใส่หน้าเลย <chuckles> จะโหดเกินไปแล้ว
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรียกว่าเราจะไปทำการฟาร์มสลามกันนะครับเพราะว่าเราต้องการเครื่อง
ว้าว อืม
ในการเขาเรียกว่าอะไรทำปั๊มอ้อยใช่ไหมส่วนพี่เฟรมเนี่ย
เครื่องปั๊ม ใช่
ผมจะให้พี่เฟรมเขาไป หาเหล็กนะครับผมแล้วก็หารางรถไฟเพื่อที่จะเอาขน NPC ไปที่หมู่บ้านนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
ตอนนี้พี่จะไปต่อรถไฟจากบ้านหมู่บ้านบีซีทิ้งไว้ก่อนก็ได้
จะต่ออย่าต่อตอนกลางคืนนะ
ต่อมา ทำไมอะ
เออเดี๋ยวซอมบี้กิน NPC
อ๋อโหเสียดาย
เราปล่อยกัน เอ้ยเราขโมยนี่ก็ได้ <laughs> ขโมยหลังคาไอ้ร้านค้าหมู่บ้าน NPC มันเป็นขนแกะ
<chuckles> เว็บเว็บ เห็นไอ้นี่ปะเห็นพวกที่นั่งปะ
เออ
<chuckles> นั่นแหละ <chuckles> นั่นแหละ
เฮ้ยนี่คนปล้นนะเนี่ย
<chuckles>
โอ้โหนี่มันโจร
อ๋อยืมมาใช้ไหนๆก็ต้องแบบเอา NPC มาอยู่แล้วไงต้องยืมมาใช้เออ
อ๋อเออว่ะเนาะ ยังไงแล้วใบบัวมึงเยอะจังวะเนี่ย
โอ้มีลูกค้าใช้บริการเลยทุกคน
เราจะค่อยๆเลี้ยงใบบัวไปนะครับ ผมหวังว่ามันจะเป็นบึงที่ใหญ่และพื้นที่ในการเดินเยอะนะครับแล้วก็เราหวังว่าที่จะมีสลามเกิดด้วยซึ่งตอนนี้พระจันทร์ไม่ได้เต็มดวงแต่ก็ลูกใหญ่พอสมควร
ใช่ ไหนดูดิเอาพระจันทร์อยู่ไหนอ๋อตรงกลาง
พระจันทร์อยู่บนฟ้าพี่
ที่ว่ามันครึ่งเดียวนะมันเหลือครึ่งเดียวเอง
ครึ่งเดียวแต่ว่ามันคือสลามอ่ะมันเกิดทุกเวลาเลยพี่
อ๋อ
แต่ว่ามันแค่จะเกิดน้อยเกิดมากนั่นอีกเรื่องหนึ่งเว้ย
อย่างนี้นี่เอง
คือหลายคนอาจจะบอกว่าสลามมันจะเกิดเฉพาะตอนพระจันทร์เต็มดวงไม่ใช่ครับมันเกิดทุกเวลา
อ๋อ
ใช่
โอเค นั่นเป็นแค่ความเชื่อใช่ป่ะอันนั้นอะ
ใช่มันเป็นแค่ความเชื่อฮะใช่มันเป็นแค่พี่ตูน
ความเชื่อลมๆแล้งๆนะครับโอ้โหไม่น่าเลย
ความเชื่อ
ใช่
แต่ <laughs> ตอนเนี้ย
เออ
ก็เริ่มไม่ใช่แล้วนะ
ทำไมอะไม่มีเลย
ไม่เจอสักตัวเลย
เฮ้ยกูว่าอาจความเชื่ออาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
มีโอ้ เดี๋ยว แฟนทอมโอ้
ปุ๊บ
เดี๋ยวโอ้เช็ดเดี๋ยวนะ
โอเค
ผมว่าเราต้องไม่เจอว่ะพี่ มันเป็นบึงแบบว่ามันเป็นบึงน้อยอ่ะบึงก็ติดนึงอ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่บึงใหญ่
เออไม่ใช่บึงใหญ่อ่ะ มันแบบพื้นที่แบบในการโอ้โหใบบัว
เสียดายนิดหน่อย
ใบบัวอ่ะกูชนให้หมดเลยอ่ะกูเก็บมาด้วยอ่ะ
โอเคเหล็กเราได้มาค่อนข้างเยอะอยู่
ไปอันนี้ก็ ชนมันไปชนมันไป ชนมันไป ไปผมว่าเราไปขโมยหลังคาหมู่บ้าน NPC นะครับน่าจะ
เฮ้ยทำไมคุณเป็นคนอย่างเงี้ย
ง่าย
<chuckles>
<laughs> เขาเรียกว่ายืมมาใช้ก่อน
อ๋อ อ๋อยืมโอเคโอเคอันนี้ให้อภัย
<laughs> เดี๋ยวยังไง NPC ก็ย้ายไปอยู่แล้วไง
ใช่
เออเราเรียกว่ายืมไปใช้ก่อน
แต่เราจะย้ายมาแค่ 2ตัวนะ <chuckles> ไม่แต่เราจะย้ายผู้โชคดีไปแค่2ตัวนะ
เออ อะฮะ มึงย้ายไปน้อยจังวะ
<chuckles> จริง
อุ้ยอย่าระเบิด มีน้องบอกว่าพี่เวฟ
ตอนนี้พี่อยากไปหมู่บ้านซีอ่ะแต่ไปไม่ได้
อ๋อจะไปเอาทำไม
เออติดอันนี้ไงติดฐานะโอ้โอ้
อ๋อติดว่ะพี่เฟรมติดฐานะนี่ว่ะ
โอ้ โอ้ซอมบี้โอ้โหปลาไม่ยั้ง
ติดสถานะเขาเรียกว่าสถานะ
หืม
โจรบุกหมู่บ้าน
ใช่ใช่
ใช่ครับผมพี่เฟรมติดสถานะโจรบุกหมู่บ้าน
อืม
ไปนอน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 
เงี้ยแหละแล้วไปขโมยคือไปขโมยเงินเขามาเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ <chuckles>
ไอโจร500คือมีน้องๆนะครับผมคอมเมนต์หรือว่าทักไปบอกพี่เฟฟเว็บพี่เฟฟอะไรล่ะพี่เวฟเนี่ยโหคนหาเลยลืมชื่อตัวเอง
เออ เออ
<laughs> ในเฟซนะครับผมบอกว่าพี่เวฟคะช่วยอัดคลิปให้นานกว่านี้ได้ไหม
อืมแค่นี้ดีกว่าเนาะเป็นมาตรฐานดีกว่า
ว่าจะ
มันจะได้ไม่นานเกินไป
โอ้ ใช่ผมว่าบางทีมันนานไปมันก็ไม่ดีเว้ย
เออ ใช่
ใช่
บางทีพวกพี่แบบนานเกินมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันตันอ่ะทุกคน
มันต้องคิดใช่ทุกๆคลิปเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเราจะอัดอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นานตลอดใช่พี่ก็จะพยายามอัดให้ถึง25นาทีแล้วกัน
คนที่ห้าวจังเลยห้าวจังเลย ใช
แต่อาจจะน้องๆบอกแบบพี่เวฟครับ30นาทีได้ไหมครับพอดีผมกดคลิกเข้ามาเห็นพี่เวฟเปิดคลิปปุ๊บกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ปิดคลิปเลย
่ ทำไม เอ้า
เหมือนมันสั้นมากเลยครับพี่
จะเร็วอะไรขนาดนั้น
อะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบ
<chuckles> เกินไปนะเกินไป
เหมือนเข้ามาแล้วปิดเลยอะไร
อ๋อ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราขนแกะมันเปลี่ยนสีได้หรอพี่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแล้วอะ
ไม่ได้
เอาดี
เราเปลี่ยนไม่ได้ใช่
เอาดีๆคิดดี
ยกเว้นเราจะไปเปลี่ยนกับแกะเอง
ๆคิดดีๆ
เอ้ยคิดดีๆแล้วเนี่ยใช่
คิด โอเค
ก็อันที่แล้วพี่เคยทำอยู่แต่มันไม่ได้
คิดดี
เสียดาย
ว่ะมันเปลี่ยนไม่ได้นี่ว่ะ
เนี่ยดูดิเห็นปะเขาเถียงเราทุกคนเราลุ
<laughs> ไม่ได้เถียงแค่ถามว่าคิดดีๆ
เฟรมลุ อ๋อ
ใครเถียงแล้วบ้าเนี่ย
แสดงว่าพี่คิดไม่ดีเลย
เร็วไม่เห็นแกะเลยวะพี่ ทำไมฉัน
แกะอยู่ในหมู่บ้านไง
ไม่เห็นแกะเลยไปเจอแล้วหนึ่งตัวโอ้ยหนึ่งตัวอยู่ในคอกด้วย
นั่นแหละ เออนั่นแหละพี่ขังไว้แล้ว
อ๋ออะใส่สีเข้าไป
มันเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตัดออกมา เดี๋ยวเอา โอ้
หืม
โอ้ my god เฮ้ย
อ๋ออะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่
อะไร
ผมเจอบอส Enderman
เอ้ยจริงจัง บ้า เรามีเหรอ
มีเราเล่น mod นะพี่เราไม่ได้ survival ธรรมดา
เออว่ะไม่นึกว่าจะเป็นแค่ mod ไอ้เฟอร์นิเจอร์เฉย
ไม่มันมีบอส
ๆคุณไปแอบบังกับดักผมเหรอเนี่ย <laughs> ว่าแล้วนะว่าต้องมีอันตรายสักหน่อยนึงแหละ
เฮ้ยผมอยากฆ่าบอส Enderman อะ
เอาอะไรไปสู้มันบอเบียบครับ
ทุกคนคิดว่าเราสู้ได้ไหมผมว่า step ผมก็ได้อยู่นะพี่
เรามีแค่ ตะหลิวโง่ๆอันนึงนะ
เฮ้ย ทุกคนเราต้องลองฮะ
แป๊บนึงพี่ครับตะหลิวเพิ่มก่อน
เอาเวลามึงอะเอาเวลา เอ้ยโอ๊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 ย
เออสุดยอดเลย แรงปะแรงปะแรงปะ
โอ๊ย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 มาแล้วโอ๊ยโอ๊ยมาอ้า
ตะหลิวตะหลิวตะหลิว ว่าแล้วกูว่าแล้ว นี่ไงนี่ไง
ของ ไม่นะของหลวงพ่อ
ตัวเล็กหัดห้าว
ไม่นะของหลวงพ่อ
ตัวเล็ก หัดห้าวก็ไปอย่างนี้แหละ
โอ๊ย
ตะหลิวโอเคอ๋อใช่
โคตรโหด
แกะอีกรอบ
มันจับเราลอยไปบนฟ้าไปพี่แล้วมันก็ทิ้งเราลงมา
โอ้
โอ้พระเจ้าไม่นะ อ่ะพี่เฟรม
อะไร
เอ๊ะกูตาย กูตาย
คุณห้าวอ่ะ
เฮ้ย
คุณไม่แบบดูแลตัวเองดีๆไง
พี่กูตาย
<laughs> คุณรู้แล้วคุณรู้แล้ว
โอ้ยกูตายเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
โอเคเดี๋ยว
พระเจ้าโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้โอ้ย
พี่จะทำทาง NPC มาแล้วกัน
โคตรโหดอ่ะเอ้ยมันโหดมากเลยนะเว้ยโอ้โหผมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีชุดเกราะเพชรหรือว่าอะไรชาร์จทั้งตัวนี่ผมว่าสู้ยากอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่ามันค่อนข้างที่เดี๋ยวนะ เราสามารถ craft ไปนี่ได้ไหม craft แบบน้ำยาคืนชีพเขาอะฮะ น้ำยาสร้างตัวเขาแล้วโอ้โหพี่
มันครับได้ไหมอ่ะ
บั๊กเลยว่ะ ผมบั๊กอะ
น้ำยาเอ็กอะ
มัน craft ไม่ได้ครับน้ำยาเอ็กอะมัน
ฮะ โอ้เสียดายเสียใจ
craft ไม่ได้ โอ้โหกระจุยกระจายของ
เสียใจจังเลย
พระเจ้า
<laughs>
คือ
คุณไปดูแลตัวเองไง
น้องๆฮะซึ่งก็ไม่ต้องมาทวงนะครับคือแบบว่าพี่เมียจะบอกนะฮะซึ่ง
เออ
part ที่แล้วเนี่ยเราได้บอกว่าใครอยากให้มีลุงเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะเราจะสร้างลุงร้านค้าขึ้นมานะครับซึ่ง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
พี่เวฟอยากจะบอกว่าตอนนี้เราทำลุงไม่ได้ฮะ
ทำไมเหรอครับพี่เวฟ
เพราะว่า mod มันยังไม่มีของเวอร์ชัน 1.15 ครับผม
<laughs> อันนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่เกินไปเว้ยมันเลยไม่มี
ใช่คือมันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับ mod มันเลยยังไม่มาเนาะ
เออ
เราก็เลยยังไม่ได้ลุงครับผมใช่ลุงเลยยังไม่มีใช่ฮะลุงไม่มี
ใช่แล้ว โอ้ลุ งอดมาขายเลยเป็นไงเนี่ยอดได้รายได้เลยลุง
ลุงอดมาขายเลยลุงอดมาเปิดตลาดนัดเลยเหรอลุง
เออ
ก็
ไม่ถึงเราเปิดไปลุงก็ไม่ขายอะติดโควิด
ว่ะช่วงนี้ปิดคุกไม่ในเกมไม่มี
ใช่ อ๋อโอเคเอ้ย
โอ้โหไอ้บ้ามันจะมีข่าวเหรอหนุ่มชายวัยรุ่นชายสองคนนั่งเล่น Minecraft ติดโควิด -19 มึงจะบ้าเหรอพี่
โอ้โหเกินไป <chuckles> เกินไปขนาดนั้นอ่ะนะ
หนุ่มสองคนนั่งเล่น Minecraft ติดโควิด -19 ส่งโรงพยาบาลด่วน ICU โอ้โหไอ้บ้า
ICU
ไม่พี่ Minecraft ไม่มีก็ตอนช่วงนี้ก็สนับสนุนให้เด็กไทยติดเกมอยู่บ้านนะฮะใช่ทุกคนก็ควรที่จะเล่นเกมอยู่บ้านไม่ควรที่จะออกไปไหน
เดี๋ยวนะ ใช่ ใช่ครับผม อืมไม่เล่นเราก็ดูก็ได้นะครับ <chuckles>
ใช่ไม่เล่นก็ดูก็ได้ฮะดูอย่างเดียวไม่ต้องเล่นก็ได้ฮะอันนี้ก็ดีเหมือนกัน
เออ เอ้ยเกินไป
ตึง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 มาแล้วแกะ
ไอ้รางรถไฟมันคราฟยังไงวะเนี่ย
ไอ้แกะน้อยเราต้องการเกียร์วะ
ตายแล้ว
โอ้โห drop โคตรน้อยเลย
รางรถไฟ
แกะมานี่ลูกพ่อ เอ้ยพี่ถ้าพี่เดินตามธรรมชาติแล้วไปเจอแกะสีฟ้านี่พี่ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นแกะไอ้นี่นะผมย้อมไปเองนะแกะสีน้ำเงินเลย
อ๋อ
ใช่อันนี้สีฟ้าทิ้งอะ
นึกว่าแบบมันมี
ไม่มันไม่มีสีน้ำเงินไม่น่าจะเกิดตามธรรมชาติไอ้พวกสีแบบมันจะมีแค่สีดำสีแดงสี
ไอ้รางรถไฟมันทำไงวะ อ๋อ
น้อยอ่ะมันที่มันจะเกิดตามธรรมชาติเอางี้ดีกว่า
อ๋อ
คือแบบมันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติได้ง่ายๆนะไอ้สีน้ำเงินอ่ะ แทบ
เพียมันไม่มีเลยมั้งไม่เคยเห็นเลย
ใช่มันแทบไม่มีเลยว่ามันเกิดแค่ไม่กี่สีอ่ะ
ใช่ อ๋อ
สีน้ำเงินสีฟ้าสี ที่มันแบบ สีส้มอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะเกิด
อ๋อ
ใช่สีแต่ว่าสีแบบตัวไปก็น่าจะปกตินะ อู้พี่เมื่อกี้เว้ย
จบแล้ว จบแล้วหือ
ที่ผมมั่นใจในการไปตกกับ Enderman เพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอะ
คือผมมีไอ้นี่เว้ยโล่
อ๋อ
เอาไม่อยู่
แล้ว มันทำยังไงวะมันทำยังไงอยากรู้อยากรู้อยากเห็น
คือโล่เรากั้นไว้ใช่ไหม
ใช่
มันอะตีเราไม่ได้หรอกแต่ว่ามันอะเสกให้เราไปอยู่บนฟ้าแล้วก็ทิ้งเราลงมา
อ๋อคือแบบมัน warp เราขึ้นไปอะนะ
ใช่มัน warp เราขึ้นไปเว้ยพี่
เฮ้ย โอ้โฮ
ใช่เวลาเราจะสู้มันเราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไร
เกิน หือ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราตาบอดด้วยนะตาบอดตลอดเวลาเลย
ไอ้สู้กับมันอะนะมันจะเสกให้เราตาบอดเหรอ
ใช่มันจะทำให้เราตาบอดแล้วเราจะไม่เห็นเลยว่ามัน
ว้าว
warp ไปทางทิศไหนบ้าง
เนี่ยๆไอ้เว็บเอาสัตว์ประหลาด <chuckles> มาเล่นกับเราแล้วเนี่ย
<laughs>
สัตว์ประหลาดชัด
ปีศาจชัดๆ
ๆใช่แต่ละตัวมันมีความสามารถต่างกันน่ะอย่างเช่นแบบซอมบี้อย่างเงี้ยมันต้องฆ่าจนกว่าจะตาย
เอ้ยพี่ผมว่าเรา เอาแกะกลับบ้านไหม
ก็ดีนะพี่ว่าก็ดีนะ
เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า แกะแถวนี้เยอะมากเลยครับผมว่าเราเอาแกะกลับบ้านดีกว่าเนาะ
ใช่
เอาแกะกลับบ้านไปเลี้ยงแล้วไปปั๊มขนแกะเดี๋ยวเพราะว่าหมู่บ้านมีสีว่าเรา
อืม
ไม่ต้องทำใหญ่เกินก็ได้มั้ง
ใช่
ทำแบบพอประมาณ
คือ ยังไงเราก็ต้อง เราก็ต้องใช้แบบไอ้เราใช้ขนแกะอยู่แล้วอะ
เออเนาะผมว่าเรามา
อืม ใช่ขนแกะกับคอนกรีตอะเยอะต้องทำเยอะ
ไปเรียก เอ้ยเดี๋ยวเราทำฟาร์มไม่ดีมั้ยฟาร์มขนแกะบนลอยน้ำ
เออเอาลูกมันมา ฮะ ว้าเอออันนี้คือจะสร้างบนน้ำอย่างเดียวเลย
<laughs> เออว่ะฟาร์มขนแกะลอยน้ำ
สร้างบนดินแค่แบบปลูกพืชก็พอเออ
เอ้ยอย่างดีเดี๋ยวนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวว่าเรากลับบ้านไปเอา
โอเค
slime ball เนี่ยฮะทุกคน ผมต้องการ
ใช่เราจะไม่รีบนะครับเราจะไม่รีบ
เฮ้ยเรารีบฮะเรารีบ
อ้าวเรารีบเหรอ
ใช่เรารีบ <laughs> เรารีบ
รีบเดี๋ยวมันจะจบเร็วด้วยเออเดี๋ยวเด็กแบบ
เดี๋ยวนะ เรือ เฮ้ยเราไม่จบเราไม่จบง่ายๆ
ทำไมล่ะครับ
ใช่ อย่างน้อยซีรีส์นี่นะจะต้องมีสัก10
ฮะ
EP
โอ้โฮ เยอะจังเลย <chuckles> เยอะจังเลยเด็กบอกฝันสลายแล้ว
<laughs>
<chuckles> เด็กบอกฝันสลายแล้ว <chuckles>
เอ้ยเราเอ้ยมีสักประมาณ
อ๋อ
50 EP เหมือนอันนั้นแหละ
เออขั้นต่ำขั้นต่ำ
เออไม่ใช่ขั้นต่ำ40ไป
อ๋อขั้นต่ำ 40โอเค
ขั้นต่ำ 40ขั้นมาก 50
ไม่หรอกเราต้องเผื่อไว้ด้วยเผื่อมี mod ใหม่หรือว่ามีอะไรใหม่ๆ
ไม่พี่ต้องพูดว่า
ฮะ
ขั้นต่ำอ่ะขั้นต่ำ40ขั้นมาก50ขั้นที่เป็นไปไม่ได้คือ100ฮะ
เออ
ใช่มันจะมีขั้นเป็นไปไม่ได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ <chuckles>
เพราะว่าไม่น่าจะคิดแต่ว่าถ้าเป็น mod นี่ผมว่ามันน่าจะถึงนะ100
ใช่
EP แต่ว่ามันจะทุกคนจะเบื่อก่อนหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่า
อืม ใช่
ถ้ายอดวิวสัก100,000ตลอดนี่เราก็จะจัดไปให้ฮะใช่
ว้าวเดี๋ยวเป็นแสนเลยเหรอ
เออใช่เราต้องการยอดวิวเป็นแสน เอาสัก 70,000 ขึ้นอ่ะเออเราก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง100ก็ได้แต่ว่าถ้ายอดวิวแบบ
โอ้โฮเกินไป อ๋อ
50,000อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราหยุดไว้แค่50 part อะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าแล้วเราก็ไปเริ่มต้นซีรีส์ใหม่
ใช่
เออเราจะไปใหม่เรื่อยๆ
ไม่หรอกเราก็อยากเล่น mod ใหม่เล่นอะไรบ้างเล่นเหมือนเดิมมันเบื่อน่าเบื่อกลัวน้องๆจะเบื่อกัน
อยากเล่น mod ใหม่วิ่งเลยเอ้ยเดี๋ยวกูกลับบ้านมาทำอะไรเนี่ย
เออ ฮะเออมึงกลับไปทำไม
อ๋อมาเอาสลาม
อ๋ออ้าวสลามเรามีแล้วเหรอ
เอา what
อะไร
คือผมกลับบ้านมาเอาสลามไว้เพื่อคราฟเป็นเชือกใช่ปะ
ทำไมอะ
สลามอยู่ในตัวกู
อ้าว
แล้วกูกลับมาทำไม Let it go Let it go
เห็นไหม ทุกคนมันหลอนน่ะมันหลอนน่ะ <chuckles> มันหลอนนะทุกคนมันเมาอะไรก็ไม่รู้สักอย่างไบกอนหรือเปล่าอะ <chuckles>
<laughs> มองไปก่อน
<chuckles>
กันนะครับ
เดี๋ยวบอกแล้วอย่า <chuckles> บอกแล้วอย่าฉีดมดในห้องตัวเอง
พอดีลืมฮะใช่ลืมอุ้ยผมไม่เห็นจริงๆนะเว้ย
<chuckles>
โอ้พระเจ้าก็ตาถั่วเลยมึงเอ้ยเดี๋ยวนะ
เออเมื่อกี้พี่ไปฟาร์มเหล็ก
มา อุ้ยแหลกแหลกแหลก
มากองนึกว่าจะพอ
อุ้ยแหลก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 
มันไม่พอทุกคน
เฮ้ยเหล็กกองหนึ่งเอ้ยเอามาทีละครึ่งก็ได้มั้ง
อ๋อครึ่งเหรอโอเคได้
ขน NPC มาทีละครึ่งเอาไว้ก็2ตัวเองนี่
ใช่ใช่
เราบ่ได้เอามาหลายอ่ะใช่เราก็เอามาแค่ 2ตัวก็ได้พอ
คือพี่อยากให้บัฟเนี่ยมันหายไปต้องทำไงวะกินนมปะ
ใช่อยากให้บัฟนั้นหายไปนู่นไงวัวอยู่ตรงนู้นพี่เลี้ยงไว้อยู่
เย้ยเราเลี้ยงวัวทำไมมันแหลกๆวะ
<laughs> มันแหลกก็เพราะเดี๋ยวตัดต้นไม้เลยแหละ
แหลกหยัง เออ
เดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยเราไปทำคอกแกะบนน้ำไหมพี่แต่ว่าเราต้องมีนุ่มนวลด้วยนะ
นี่แหละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีนุ่มนวลเราไปทำคอกแกะบนนู้นไม่ได้เพราะว่าแกะมันต้องกินหญ้าที่มันติดหญ้า
อะไรข้าวแกงในน้ำ ทำไมอะ โอ้เราก็แค่ทำดิน ไปถึงนู่นดีไหม
ไปถึงไหน
ทำดินให้ไปถึงนู่นอ่ะ
ไม่เรามีนุ่มนวลกันก็ได้เราไม่รีบ
อ๋อโอเคจัดไป
เดี๋ยวเราค่อยแบบทำเป็นแบบว่าเป็นแบบทางแยกไปก็จะมีฟาร์มแกะอะไรอยู่บนน้ำนะใช่ทุกคน
อืม อ๋อตอนนี้เราทำข้อกแกะเล็กๆข้างบนฝั่งก่อนก็ได้เนาะ
ใช่เราจะทำคอกแกะเล็กๆแล้วในอนาคตเนี่ยเราว่าพี่ว่าจะ
เออว่ะ
craft เป็นพวกแบบ mod เรือใช่ไหมไอ้พวกแบบ
ว้าว
mod เรือที่แบบมันวิ่งในน้ำได้แบบเร็วๆอ่ะ
อ๋อ
เราจะได้แบบมีอาณาจักรในน้ำไว้พี่เย้ย
เออ
แบบพูดมาดูดีแต่เล่นไปสัก100 EP กูจะมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
เออ <laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs>
<laughs> โอ้
แต่ไอตอนพูดเนี่ยมันจะดูดีหน่อยแต่ตอนทำเนี่ยมันไม่ใช่เลยมันสลับกันใช่
<chuckles> เด็กแบบตอนแรกอะตื่นเต้นมากพี่จะทำไม่ยังไม่ทำ <chuckles> ใจเย็น <chuckles>
ตอนแรก เฮ้ยพี่เวทจะสร้างว่ะหลังๆมาไม่ทำแล้วน้องพี่ขี้เกียจ
ว้าว รอดูอยู่ <chuckles>
อ้าว เด็กแบบ
อะไร
อะไรวะคือสรุปยังไงมึงคือมึงปล่อยให้กูรอใช่
<chuckles> สรุปจบ <chuckles>
เราจะทำแต่ว่าจะช้าจะเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
ใช่ อืมเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อย
ซึ่ง ใช่โอ้บอกเลยว่าน้องๆแบบพี่เวฟครับขอดูอาชีพรอดเลยครับพี่ตอนไหนอาชีพรอดจะมาครับพี่โอ้คือแบบเยอะมากครับคือ
เอ้ย เอ้ย
หลายคนก็ พี่คือแบบเราแวะไปโปรโมทเซิร์ฟไงคือเพื่อนก็มาแบบว่าเฮ้ยเวฟโปรโมทเซิร์ฟ
อ๋อ
Minecraft ให้กูหน่อยดิกูเปิดเซิร์ฟใหม่อ่ะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะแบบไปนั่งโปรโมทผมก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงกูเกรียนเซิร์ฟมึงนะมึงไม่ว่าอะไรนะมันก็บอกว่าได้เพื่อนได้คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะว่าผมไปเกรียนเซิร์ฟเขามั่วๆนะแต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกไว้ว่าผมคุยกับเจ้าของเซิร์ฟมาทุกเซิร์ฟแล้วนะฮะ
เออ เออ อ๋อ ใช่
ใช่เจ้าของเซิร์ฟเขาเป็นคนอนุญาตนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่
ถ้าใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟไหนแล้วโดนผมเกรียนเนี่ยด่าเจ้าของเซิร์ฟเนี่ยอย่าด่าผมเลย
ทำไมอะ
<laughs> เอาก็เจ้าของเซิร์ฟมันบอกอ่ะ
ทำไมอะ <laughs>
<laughs>
เออจบแล้ว <chuckles>
เจ้าของเซิร์ฟมันบอกอะครับผมไม่ใช่คนผิดนะทุกคนอย่าเข้าใจผมผิดนะผมไม่ใช่คนอย่างนั้นความจริงนี่ผมเป็นคนดีมากวันๆไม่ทำอะไรเข้าวัดเอ้ยเดี๋ยว
เกรียนเลยเกรียนเลยอย่างเงี้ยเหรอ ว้าว
ไม่ไปวัดนี่เฉยวัดความยาว
จริงเถอะเขาวัด อ๋อแล้วยาวอะไรอ่ะ
<laughs> เอ้ยไปวัดตลับเมตรพี่ไม่ใช่วัดวา
<chuckles> อ๋อ <chuckles>
ไปแล้วแกะเดี๋ยวพ่อพากลับบ้านลูกเราจะไปมีคอกแกะเดี๋ยวนะ
พอไม่ได้ 13วัน
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเฮ้ยจะมืดถึงแล้ววะเฮ้ยจะมืดถึงแล้วเดี๋ยวผมว่าเราต้องไปล่าสลามเพิ่ม
เออจะมืดอีกแล้วเนี่ยพี่ต้องกลับบ้านละ
ไก่นี่ปลาหัวไก่สรามเดี๋ยวนะ ลงมาแกะเดี๋ยวผมจะเอ้ยพี่เฟรม
หืม
เวลาพี่จะลากอะไรเนี่ยสมมติว่าพี่จะลากไก่หรือว่าลากตัวอะไรไปพี่ก็เอาลากในน้ำแล้วมันขี่เรือแล้วก็ลากไปได้
อะไรอะไร อ๋อมันจะไม่หลุดใช่ไหม
ใช่มันไม่หลุดแล้วก็เดี๋ยวพี่รอพี่อยู่บ้านปะ
เฮ้ย ดีจัง ไม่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 
เอาไม่อยู่ เออกูจะให้ดู
พี่กำลังอยู่หมู่บ้าน NPC
ลากแกะสองตัว แกะที่แบบดิ้นในน้ำไปแล้วลูกพ่อตามพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าไปทำงาน
เออ พี่ไม่อยากเห็นแกะไอ้ลากบนน้ำพี่อยากเห็นแกะบินได้
เดี๋ยวแกะบินได้ แกะบินได้มันพูมันลากแกะไม่ได้อ่ะ
<laughs> เออนั่นแหละเสียดายตรงเนี้ยมันหลุดไง
ผมอยากจะให้พูมันลากแกะมากเลยเว้ยแต่ว่ามันลากไม่ได้ครับ
ใช่
ถ้าพูมันลากแกะได้มันจะเป็นอะไรที่แจ่ม อะไรในน้ำมันนะทำไมเรืองแสงด้วย มันน่าจะมี
อะไรอ่ะ
ไอ้พวกสมบัติใต้น้ำฮะแต่ว่าเรายังไม่สนใจ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาทำคอกแกะก่อน ใช่
ตอนนี้พี่เห็นเรืออยู่ใต้บ้านเรา
ไอ้ซากเรือนะ
ใช่
เอ้ยคุณอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่ไงเพียบเลย หืม
ทำไมเดี๋ยว
อะไร
เอา
อะไร
แป๊บนึงแกะผมมันเข้าไปขับเรือเราเฉยเลยว่ะพี่
ว้าวแกะโหด <chuckles> แกะอยากนั่งเรือ
เอ้า แล้วบอกไม่อยู่บ้านแต่ชื่ออยู่ในพื้นบ้านเนี่ยนะ
ไม่ตอนแรกไม่ได้อยู่ไงแต่ตอนนี้กลับมาเอาอันนี้ไงกลับมาเอารถราง
โอ้โหเอ้ย เอา เข้ามาลูกทีละตัวลูกทีละตัวลูกเอ้ย
อะไรอะ เอออย่ารีบลูกอย่ารีบ
เข้ามึงเข้าทีละตัวสิ อ่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวช่วย อันนี้ก็เราก็จะมาปิดไว้
เออ รถราง
เยี่ยมนะแค่นี้เราก็จะมีแกะ2ตัวอยู่ในคอกเดียวกัน
ว้าว
เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยว่าเราไปครับเป็นเตียงดีกว่า เตียงสีน้ำเงิน
ตบผมได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวค่อยครับเดี๋ยวค่อยครับ ยัง
ทำไมอะ
ผมจะทำถนนไปทำการเลี้ยงแกะก่อน
อ๋อ
เราจะมาทำทางไปเลี้ยงแกะกันไปโดยการที่เราต้องเอาไม้มาฮะแล้วก็
อ่ะคุณจะไปเอาสลามไหมเนี่ย
สลาม
อ่ะฮะ
บอกต้องไปล่าสลามก่อนดีกว่าโอเคฮะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาสลามก่อน
เว็บ โอ๊ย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 หัวแตก
<laughs> ล
มัน headshot พี่ไปเว็บ
ืมไปว่าต้องไปเอาสลาม ดูพระจันทร์ดิโอ้โห
เว็บ เว็บ
พี่
ไอ้ซอมบี้นี่มันมา
ไหน
เนี่ย
อย่าไปหลบอยู่หลังแกะเดี๋ยวมันก็ปาโดนแกะหรอก
<laughs>
ไอ้บ้าเลย
กลัวมันปาแรงมากเลยนะขนาดชุดเต็มยัง 2รอดอะ
ใช่ อันนี้ยอมรับโอ้โหโคตร
โอ้โห อืมเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่โดนโอ้ตบมัน
เออสวยสวย
ตบ
อืม drop ไหมไม่
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมทุกคน
drop
ดูดิมันหลบอยู่หลังแกะเนี่ยเดี๋ยวแกะก็โดนจ้วงตาย
<laughs> เดี๋ยวดิ มันน่าจะเก็บตรงนี้ได้เนาะ
อุตส่าห์ไปลากแกะมาจะมาทำให้แกะผมตายไม่ได้นะพี่
<chuckles> อะไรอะไรพี่
โธ่
ไม่ใช่คนอย่างงั้นพี่ไม่เห็นหรอกว่าแกะมันอยู่นี่ไง
จะไม่ใช่คนอย่างนั้นได้กูไม่บอกได้แกะกูตายไปแล้ว
อืม
เอาก็ออกยากจังวะ
<chuckles> เออใจเย็น
นี่ผมว่าเราจะทำชั้นบนนะครับเราจะทำเป็นฟาร์มแกะก็คือเลี้ยวตรงนี้ไป
อะไรวะ
ตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ตรงมาฝั่งนี้
ใช่
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็น
ทอดทอดทอด
ทางไปคอกแกะนะครับซึ่งเราก็จะใช้เป็นเดี๋ยวว่าเราต่อดินมาก็ได้มั้ง ถ้ามันยากไปเรา
เอาถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวนอนก่อนได้ปะ
เฮ้ยนอนคืออะไร
พี่ไปหมู่บ้าน NPC
เฮ้ยไปทำไม
NPC ตาย
ฮะ
<chuckles> ไปจับ NPC
เดี๋ยว
<chuckles>
อ๋อเจ้า NPC มาบ้าน
ใช่ไปฉุดกระชากลากถู
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวนะ what
ทำไมอ่ะ
1 2 3
มีอะไร
อ๋อ
มีอะไรมีอะไร
สิบหายแล้วผมสร้างผิด
สร้างอะไรอ่ะ
สร้างระยะความไกล
อ๋อเอาทำไมอ่ะ
คือถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะได้4ช่องใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราวางบล็อกทางนี้มันจะใหญ่กว่าตรงนี้1บล็อกอะทางมันจะกว้างกว่า
อ๋อ เออ <chuckles> เออว่ะ
แต่ก็ ช่างมันแล้วกันนะปล่อยให้มันกว้างกว่าแต่ตอนนี้ไปนอนเถอะปะ
เออช่างมันช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่ทันละ
รู้สึก
ไม่ทันละ <chuckles>
กูรู้สึกฝนมันตกเดี๋ยวนะ
ไปนอนดีกว่าไป
เอ้ยเดี๋ยว
หืม
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวตาย <laughs> นอน
เฮ้ย
จะวิ่งเลยผมรู้นะว่าคุณจะขึ้นดาดฟ้า
เดินเลยนึกว่าที่นอนอยู่ข้างบนไง
<laughs> ผมรู้นะว่าคุณจะขึ้นไปดาดฟ้า
<laughs> ลืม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 
<laughs> กูว่าแล้ว
<chuckles>
โอเคตรงนี้อาจจะถนนกว้างกว่าอันนี้นะเพราะว่าอันนี้ผมว่าเราสร้างไปแค่3บล็อกเนาะนี่เราสร้างไป4
ใช่ เสียดาย
ว่ะ พลาดว่ะ นี่มา
เออ
ทำไป เราจะมาทำดีซีแต่ฟาร์มแกะ เราจะมาทำฟาร์มแกะดีๆไว้ตรงนี้สักอัน
ว้าว
ใช่โอ้โหเส้นทาง
ปึ๊บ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 
มันดูกว้างไม่ต้องสนใจนะว่าเฮ้ยพี่เวฟทำไมตัวพี่มีควันออกตลอดเวลาคือมัน bug จากการตายจากไอ้เจ้า
ทำไมอ่ะ
Enderman เนี่ยใช่ และไอ้ควันนี่มันก็จะลอยอยู่บนหน้าเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่นอกจากเราจะออกเกมเข้าไป
วาย วาย <chuckles>
หรือไม่กินนมแล้วมันไม่หายเลยนะ
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะโอเคที่ครับผมเรียบร้อยเราก็ได้เส้นทางมาตรงนี้ผมว่า
โอ้มันบั๊ก ใช่
เราฟาร์มแกะไว้ประมาณเอ้ยเอาขอมาอยู่ด้วย นี่ผมว่ามันใกล้ไป เดี๋ยวเราจะฟาร์มแกะไว้ประมาณบริเวณไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
นี่ส่วนข้างล่างเนี่ยผมจะทำเป็นทางแล้วก็ไปปั๊มไปยันเครื่องปั๊มอ้อยนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้มา
โอ้
4บล็อกเฮ้ยพี่เอา NPC มากี่ตัว
part นี้พี่คงไม่ได้ NPC อะ part นี้อาจจะเป็น part หน้า
ทำไมอ่ะ
<chuckles>
เวลาไม่พอ
ใช่ใช่เวลาไม่พอเอ้ยบางทีมันก็น้อยไปนะ
เวลาไม่พอสำหรับการเอา NPC
<laughs> ตอนแรกว่า <chuckles> มันก็เยอะแล้วนะน้องตอนนี้มันน้อยแล้วแหละ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
<laughs>
part หน้าก็ได้น้องๆเราล่า NPC ไป
อันนี้ใส่ไป โอ้ยกูรำคาญไอ้ควันที่ออกจากตัวที่ตุกเหม็นขนาดนี้เลยเนี่ย
เอ้ยออกเกมเข้าใหม่แล้ว <chuckles>
เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเหมือนควันที่แบบเราไม่ได้อาบน้ำ มันแบบ
<chuckles> อ้าวอันนี้กำลังจะพูดเลยว่าคุณไม่ได้อาบน้ำเปล่าคุณคิดไปเอง
<laughs> มันเหมือนควันที่แบบเราไม่ได้อาบน้ำอ่ะมันแบบเป็นควันแบบสีม่วงๆออกจากตัว อะโถเอ้ยนี่วาง4บล็อกนี่ก็วาง4บล็อกแล้วก็เราจะมาใส่ไม้ไม้
นี่ ไปไหนอ่ะ
ไม้ไม้ไว้ตรงนี้ครับแต่ละมุมแล้วก็เราก็จะทำเป็น
สวย
เส้นทางเหมือนอันนี้เลยเดี๋ยวว่าผมจะทำไว้เนาะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะเอา ดินมาใส่แล้วก็เอาแกะมาใส่ข้างบนนะครับโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับผมเวียก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
ใช่
part หน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟแล้วก็พี่เฟรมกันด้วยละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ใช่แล้วครับผม
part หน้าเดี๋ยว part หน้าเนี่ย เราจะมานั่งทำต่อแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอใส่นี่ก่อน
ใช่เดี๋ยว part นี้พี่ก็ต้องเอาหมูเอา NPC ไปก่อนแล้วกัน
ไม่เดี๋ยว part นี้กูต้องออกเข้าเกมใหม่กันเนี่ย
เออเอาไปจัดสักที่
รู้สึก ตัวมีควัน
<chuckles> เฮ้ย
<laughs> เหมือนตัวจะมีควันออกโอเคทุกคนเจอกันใหม่ part หน้า
ไปทำอะไรมา ทำอะไร
part นี้ก็สวัสดีครับไปเลยครับผม
บ๊ายบายครับผม
ไอพี่
หืม
กินนมมันจะหายป่ะวะมันไม่หายดิมันบั๊กอย่างนี้หลายรอบแล้วอะ
ใช่